พู้น อยู่ค่ายมวยคือเก่าพู้นน่ะ เปลวไฟ มีต้มเนี่ย สองตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
เอาล่ะ ลงมากินแมงไหม้บ่
เฮ็ดให้หนุ่มบุรีรัมย์กินได้มื้อนี้
ก่อน สบายดี ผู้แพ้ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ผู้แอวแข็งและแอวอ่อน รวมไปถึงแม่ฮ้างนางหม้ายผู้หญิงผู้ชายกระเทยพร้อมทอมนำ มื้อนี้หนุ่มบ่าวสกลสิพามากินอ่อมหนูพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ไปก้านหนูมา
นี่พี่น้องมา บ่าวบุรีรัมย์ถ่ายพู้น อยู่ค่ายมวยคือเก่าพู้นน่ะ เปลวไฟ มีต้มหยังพร้อมนั่น ต้มให้เด็กน้อยบ่
อันนี้เฮ็ดขาหมูพะโล้ให้เด็กน้อยพี่น้อง
ขาหมูพะโล้พู้นพี่น้อง
ใส่ไส้นำครับ กำลังล้างไส้อยู่
พู้นไส้อยู่พู้น
ล้างไส้ ใส่น้ำพะโล้นะครับเนาะ
ข่าตะไคร้พู้นอยู่ในกระด้งเฮาเลย สุดยอดพี่น้อง อยู่ค่ายมวยมีเมิดซุอย่างพู้น ป้าแม่วิว วิวกลับแล้วเพิ่นกินฮอดลูกชายเพิ่นมื้อนี้ แล้วสิสับหนูเด้บัดนี้
เช็คก่อนพี่น้องเลย เช็คก่อน
เฮ็ดหยังคือ
แก้ แก้ก่อนพี่น้อง
มา ผมสิสับหนูแล้ว มา พู้นหนูพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลย พู้นปลา พากันไปก้านมาวังหันนี่
ใส่ไว้สบายอยู่เลยกับดัก
เจ้าไปใส่หนูมาบ่
เฮ้ย สบาย ผมไปวางกับดัก
มาพี่น้อง สับแล้ว หนู ตัวใหญ่ๆ เอาหัวบ่ลูกพี่
บ่
ฮะ หัวบ่เอาบ่
เอาเลยหูออกไปนะ
เออ เอาเลยหูเนาะ
หูออกไป บ่าวบุรีรัมย์ครับ มื้อนี้สิมาคั่วหนู ได้หนูมาแต่เทิงเขาพุ้นครับพี่น้อง ใกล้หน้าหนาวแล้ว ลงมากินแมงไหม้บ่
มื้อนี้ฝีมือแม่น้องวิวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปเบิ่งแม่น้องวิวเฮ็ดมื้อนี้ สับให้เพิ่นก่อน สุดยอด
หางมันน่ะวิตามินหลายเท่าใด
ทำไมไม่ชวนพี่แจ็คมาด้วย ไม่ถูกกันแต่โทรไปเรื่องรถไอ้เสือเอาไป ในกิ่งมันก็ยังซื้อยาให้ยาแก้ปวดกับแก้
โอ้หนังหนาดีครับพี่น้อง
หนูภูเขาเป็นสิได
นะ
โอ้พี่น้องภูเขาอยู่เทิงพี่ ยามคืนมันบ่ค่อยเห็นเทิงภูมีภูเขาพี่น้องเอ้ย ป่าเป็นป่าไปเบิด ป่าพุ่นน่ะ ภูเขา ขึ้นเทิงเขา
เคลียร์กันเสร็จแน่หรอกอนุมัติแล้วแต่ว่าอู่ไม่เรียกเรา
สองตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตับไตใส่พุงมีเบิด
ติดตามด้วย
นี่ครับแม่น้องวิวเพิ่นกำลังตำบักพริกสิคั่วหนูเพิ่นยิ้มเปื้อยเปื้อย เพิ่นเฮ็ดบักพริกเพิ่น หัวหอม
ตำพริกก่อน ก็หอมแดง
สูตรขอ
ตะไคร้
งป้าเลยเด้นี่บ่ใส่ข่าบ่ใส่ตะบ่ใส่ใบมะกรูดเด้นี่ บ่ใส่บ่ป้า
บ่ใส่
บ่ใส่บ่ พวนกำลังตำพริกเนาะพี่น้อง
แต่หอมแดงตะไคร้แล้วก็ กะเพรา
เออ
แค่นั้น
ของแท้เด้อยู่ค่ายมวยกะเพราหอมกุ้มพุ่นน่ะ พวน
กะเพราก็กองอยู่ข้างนอก
โอ้เผ็ดอีหลีล่ะนี่พุ่นน่ะ
<laughs>
อ่อนพริก ไปเฮา มีหลายอย่าง อันนี้ก็หัวปลาแซลมอนพี่น้องกินแต่ละมื้อนี่โอ้กินจนบ่เหลือโอ้กินจนบ่หมด แม่ครัว พี่เล็กคนเดิม
อืม
มักใส่แล้วพี่น้องมื้อนี้มีใส่อีกเด้อนี่ นี่
ใช่
ใส่ไง พี่เล็กว่าเอาหมูมาไว้อยู่ในบ้านเลย
บ้า พี่เอาออกแล้วหอมแล้ว อันนี้เอาหนังไว้เอาหนังมันไว้ในบ้านแล้ว
นี่ เพิ่นป้าเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นเดี๋ยวมาถ่ายตอนเพิ่นผัดเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องได้ตำน้ำจิ้มวัดกระบัง
เสียงดังอย่าเสียงดัง เรื่องเขาบ้าง
โอ้ สูตรของแม่วิวเด้อพี่น้องหนูโอ้กระทะหนึ่งก็ได้สองตัวก็ได้หลายแท้ป้า
พร้อมเครื่องพร้อมเครื่อง
หนูมันบ่หนูมันตัวใหญ่
เออใหญ่น้ำกับพร้อมเครื่องน้ำ
พวน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเผ็ดๆ เฮ็ดให้หนุ่มบุรีรัมย์กินได้มื้อนี้
อันนี้คั่วให้แห้งก่อน
เออ
คั่วให้แห้งก่อนเครื่องบ่ทันได้เติม
พวนนะ ธรรมดาบ่เนาะ หาคืนแล้วบุญหลงอยู่นี่
เดี๋ยว
ใบกะเพราคือใส่หน่อยแท้
หลายแล้ว มันอยู่ในเครื่องก็มี
เหรอ
ในพริกแกง เออ เดี๋ยวสิ โอ้ย คือแซ่บแท้ ผัดว่าได้
ไป เดี๋ยวไปชมตอนกินเลยพี่น้อง
นี่
ใส่ผงนัว ใส่ผงปรุงรส รสดี
เอาผงนัวอยู่ใส่น้ำบัดนี้ อันนี้ผงนัวอยู่
อย่าไปใส่น้ำตาลเด้อ มันคือกันเด้อ เบิ่งดีๆ เด้อ
ดีอยู่ บ่ได้เมา
ผงคือกันนี่ เออ นี่ผงนัวแท้ ไปใส่น้ำตาลนี่บ่ไหวเด้ นี่พี่น้อง ไป ครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อย ซิม ขาดหยังสิได้เติมให้
นี่พี่น้อง ซิมก่อน นี่ครับ ซิมก่อน ซิมก่อน โอ้
เป็นได ดีบ่ สุดยอดแล้วบ่ ขาดหยัง พอดี
สุดยอด พอเลย เผ็ดได้
เป๊ะ
สุดยอดเลย แซ่บ
แซ่บ เออ โอเค